อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการ ปูตัวกระเบื้องลายสแตมป์นะครับ ซึ่งที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นลายลอนดอนนะครับ ลายลอนดอนนี่ก็ จะมีความสวยงามนะครับ ดูใกล้ๆนี่ สวยไหมฮะ ลายลอนดอน นะครับ ตอนนี้ก็ทำตั้งแต่เช้าครับ เพราะว่าช่างเขาก็รอหินนะฮะ หินที่รอก็คือหินเกล็ดเนี่ยครับ เนี่ยหินเกล็ดเนี่ย เขารอรถมาส่งนะฮะ ทีนี้การปูเนี่ย มันจะต้องปรับตัวดินก่อนนะฮะ การปูเนี่ยจะต้อง ปรับตัวดินที่อยู่พื้นใต้สุดเลยอะ ปรับดินก่อนให้มัน เสมอก่อนเสร็จแล้วเราก็ ทำการบดอัด ด้วยเครื่องที่บดอัดดินให้มันแน่นนะครับ แล้วพอหลังจากบดอัดแล้ว เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่องบดอัดก่อน รู้สึกจะเห็นไปแล้วนะเมื่อเช้าคลิปที่ถ่ายโอเคงั้นไม่ต้องดูพอบดอัดไปแล้วเนี่ย เราจะใช้ตัวผ้าสีขาวเนี่ย ผ้าเนี้ย เนี่ยไอ้ผ้าสีขาวเนี่ย มามันคือผ้า GO นะ Geotextile นะมันจะเป็นผ้ามันจะไม่เหมือนถุงดำพลาสติกนะครับ ตัวผ้าเนี่ย มันจะราคาแพงหน่อย ข้อดีของมันก็คือมันจะไม่อุ้มน้ำนะถ้าเป็นในตัวถุงพลาสติกเนี่ยมันจะอุ้มน้ำ นะเวลาฝนตกหรือ เราทิ้งน้ำเทน้ำหรือซักผ้าอะไรเนี่ย ตัวเนี้ยมันจะระบายดีนะฮะระบายน้ำได้ดีคือมันไม่ขังอ่ะมันไม่ขังเหมือนในถุงพลาสติกอ่ะ ก็เปรียบเสมือนดินนั่นแหละ นะเราก็ปูผ้าตรงนี้ไปก่อน นะพออัดดินเสร็จแล้วปุ๊บเราปูผ้า GO ไปให้ทั่วเลยให้ทั่วบริเวณเลยเนี่ย ด้านหลังด้านข้างนะฮะด้าน หลัง นะครับพอปูผ้าเสร็จปุ๊บ นะ หนึ่งบดอัดดิน สองปูผ้า สาม โรยหินเกล็ด นะโรยหินเกล็ดเมื่อกี้ที่ให้ดูอะ โรยหินเกล็ดเพื่อ ปรับระดับพื้นให้มันเสมอกันให้มันเรียบเสมอกันอุ้ย ไม่เป็นไร เนี่ยหินเกล็ดเมื่อกี้ เนี่ยหินเกล็ดอันเนี้ย ลืมบอก ท่อเนี่ยเวลาเราโรยหินเกล็ดแล้วอะตัวท่อมันก็จะต่ำลงทีนี้เราจะต้องเอาตัวอิฐแดงเนี่ย มาเสริมความสูงเพิ่มขึ้นเพื่อให้มันเวลาปูกระเบื้องแล้วมันจะได้เสมอกันนะครับ โอเค หลังจากโรยหินเกล็ดเสร็จแล้วนะ เราก็ เริ่มจะปูตัวกระเบื้อง เนี่ยที่เขาทุบๆอยู่เนี่ย เขาปูกระเบื้อง แล้วก็ตรงส่วนขอบอะไรเนี่ยที่มันมีขอบเนี่ยไม่เต็มแผ่นเนี่ยเขาก็จะนำไปตัดนะครับเขาก็จะวัดหัวท้าย วัดหัวท้ายยังไง เดี๋ยวดูนะ เนี่ยเขาจะทำการวัดหัวท้าย เนี่ยตรงช่องเนี้ยตรงเนี้ยกว้างเท่าไหร่นะฮะ เพื่อจะต่อแผ่นแล้วก็ตรงเส้นขอบเนี้ยกว้างเท่าไหร่ เสร็จแล้วเขาจะนำไปตัด นะไปตัดตัวแผ่นตัดอะแผ่นตัดตัวกระเบื้องอะ ตัดให้มันไซส์ เท่าที่เราจะมาวาง เสร็จแล้วก็มาวางปุ๊บ วางปุ๊บ นู่นใช้ค้อนแบบนั้น ตุบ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 เห็นไหม เพื่อให้มันแน่น เห็นไหมใช้ค้อนทุบเพื่อให้มันแน่น เนี่ยพอทุบเสร็จแล้วก็ ปรับพื้น เกลี่ยพื้น เพื่อจะวางแผ่นต่อไป นะ ถ้าวางแผ่นเต็มเนี่ยเราไม่ต้องวัดเราวางชิดผนังได้เลย แต่แผ่นที่มันเต็มเนี่ยจะต้องวัดหัวท้าย เสร็จแล้วก็ไปตัดแล้วก็มาวางให้พอดีแล้วก็ตอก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  แค่นี้ทุกคน แล้วหลังจากนั้นพอเสร็จแล้วเขาก็จะลงเคลือบเงาเคลือบแว็กให้มันเงาสวยงาม นะครับ แค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก ก็จะจบขั้นตอนเดี๋ยวผมทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งว่า step เริ่มแรกทำยังไงนะผมถ่ายไว้ ออกมาก็ จะสวยเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมา ถ่ายให้ดูอีกรอบนึง นะครับ วันนี้ก็ปูจะเต็มพื้นที่ละ ช่างอาจจะเร่งให้วันนี้ให้เสร็จให้ได้เลย อาจจะเสร็จประมาณ1 ทุ่มครับ ผมคง ไม่ได้อยู่รอดูครับ เพราะว่าต้องกลับไปหาข้าวอะไรกินด้วยฮะโอเคยังไงก็ติดตามกันครับ คลิปดีๆ ความรู้ดีๆ ก็ติดตามผมได้นะครับนะฮะจาก Tanaphol.Property นะครับ Tanaphol.Property อย่าลืมนะครับ ติดตามได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ คุณเข้าไป search ใน Google นะฮะพิมพ์คำว่า TANAPHOL แล้วก็ dot dot ก็คือจุดนะ แล้วก็ PROPERTY Tanaphol.Property แล้วเจอกันครับ